สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในช่องของ Nena หนึ่งเก้าแปด Lifestyle หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคยนะคะ ส่วนตัวเองก็สบายดีค่ะ เมื่อวานได้ไปช้อปปิ้งมาที่ลอนดอนนะคะ ได้กระเป๋ามาสองใบเป็นของ Chanel รวมถึงต่างหูด้วยนะคะ ได้มาด้วยกันทั้งหมดสองคู่ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งก็มาแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีถุงกระดาษมาให้ด้วย แล้วก็จะมีบิลใบเสร็จนะคะ สองคู่นี้นะคะซื้อคนละช็อปกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดตัวนี้กันก่อนเลย โอเคนะคะ เขาก็จะมีตัว care book มาให้ ด้านในนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บนึงกลัวต่างหูหล่น ได้มาเป็นคู่นี้นะคะ ซึ่งเป็นแบบห่วงมาในอะไหล่สีทอง detail เขาสวยมากเลย คือเขาจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยจะแตกต่างกัน ฝั่งนี้นะคะ ก็คือฝั่งซ้ายมือเขาก็จะเป็นคริสตัลสีขาวนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะเขาก็จะมีการร้อยด้วยหนังนะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นหนังแรมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคาเวียร์ไม่แน่ใจนะคะ พอดีไม่ได้สอบถาม เอส เอ ซึ่ง detail นี่เป็นลักษณะสวยแล้วก็มีน้ำหนักเบา ตัวนี้ก็เป็นห่วงแบบเสียบนะคะ อะไหล่สีทองของเขานี่อ่อนมากอะย้อนกลับมาดูด้านหน้า ซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะมีตัวโลโก้ ซี ซี อยู่ ซึ่งตัว โลโก้ ซี ซี ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเรียบๆนะคะ ไม่มีมุก ไม่มีคริสตัลใดๆทั้งนั้น ส่วนด้านหลังของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านข้าง นะคะ คือมีความสวยงามนะ ถ้าใครชอบลักษณะ ต่างหูแบบห่วงนะคะ แนะนำเลยตัวนี้ขนาดของเขาเนี่ยอยู่ขนาดกลาง ไม่เล็กจนเกินไป ไม่ใหญ่จนเกิน ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ใส่แล้วก็คือให้ความสวยให้ความดูดีขึ้นมา อ่า อีก อีกคู่หนึ่งนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะคะ คือถ้าเทียบหูนะคะ ก็จะลักษณะประมาณนี้ พอดีใส่อีกคู่หนึ่งนะคะ ซื้อประมาณนี้ สวยนะคะ ราคาของเขานะคะ คู่นี้เนี่ยก็ถือว่าราคากลางๆนะคะ อยู่ที่นะคะ เอาบินใบเสร็จนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์เป็นราคาของประเทศอังกฤษนะคะ ถ้าเผื่อเพื่อนคนไหนสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาเดี๋ยวจะให้ตัว reference number เข้าไปนะคะ เผื่อไปสอบถามทาง เอส เอ ว่ามีหรือเปล่า มันจะได้ง่ายนะคะ เวลาที่จะสอบถาม เอส เอ ว่ามีรุ่นนี้รุ่นนั้นไหม ถ้ามี reference number ของกระเป๋าหรือว่าเป็นต่างหูหรือว่าสินค้าใดนะคะ มันจะหาง่ายขึ้นนะคะ เขาใส่ reference number ไปมันก็ขึ้นไปขึ้นในระบบเขา เขาก็จะโชว์นะคะว่า ช็อปตรงไหนมีบ้าง ประเทศไหนมีบ้าง มันก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ คู่แรกผ่านไป เดี๋ยวมาดูอีกคู่หนึ่ง เมื่อวานคนก็ไปช้อปปิ้งเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มันเป็นหลังจากวันที่เขาได้ทำการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่แล้วก็คือคิวไม่ได้เยอะมากเหมือนวันที่เก้าวันที่สิบประมาณนั้นนะคะ ได้มาเป็นคู่นี้นะคะ สวยงามมาในลักษณะห่วงนะคะ ที่มีสีสีห้อย โอเค ขออนุญาตเอาออกมาจากกล่องก่อน ซึ่งตัวนี้เขาก็มา พร้อมกับ care book เหมือนกัน เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงห่วงของเขาตรงนี้นะคะ ก็เป็นขนาดเล็ก คือไม่ได้เล็กมากนะ ก็คือเล็กกำลังสวยเลย แล้วก็ detail ของเขาเนี่ยจะเป็นมุกนะคะ เป็นมุกสีขาว แล้วก็จะมีคริสตัลผสมผสานกันไปนะ ขั้นขั้นระหว่างนะคะ แล้วก็ตัว ซี ซี นะคะ ซี ซี นี่ก็จะมีทั้งมุกแล้วก็คริสตัล แบบ detail สวย งานเด่นงานละเอียดมาก แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเสียบ นะคะ ด้านหลังของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ซี ซี จะมีความเป็นลักษณะแบบเรียบๆ ขนาด ซี ซี เล็กน่ารักนะคะ ประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้เอง คือเขาดูแบบเรียบหรู ออกงานได้นะคะ ออกไปช้อปปิ้งได้ เป็นอะไรที่แบบเด่นชัด คู่นี้นะคะ เอส เอ เขาเป็นคนแนะนำเลย เขาบอกว่าวานิดา ไอคิดว่าอยู่ต้องชอบแน่ๆเลย เนี่ย เขาก็คือทั้งหมดทั้งถาดนี่คือเขาแนะนำคู่นี้เลย แบบนี้นะคะ น้ำหนักเบานะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ detail สวยนะคะ อะไหล่ของเขาก็ไม่แน่ใจพูดไปอย่างเป็นอะไหล่สีทองอ่อน ซึ่งแบบสวยนะคะ อ่อนไปออกค่อนข้างแบบออกสีเงินเลยนะคะ สวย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 จริงๆ เลิศมากเลยเลยอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่ง สวยเนาะ นี่ สวยเลิศ ราคาราคามาพูดกันถึงเรื่องราคา อ่ะผิดใบอีกแล้ว ราคาของเขานะคะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ ปอนด์เป็นราคาของประเทศอังกฤษค่อนข้างสูงนะคะ สูงกว่าคู่นี้นะคะ ด้วยที่ว่า detail ของเขามีทั้งมุกที่ทั้งคริสตัลนี่สวยงามและหรูอลังการมากเลย เดี๋ยวจะให้ดู สองคู่นี้ อะไหล่ของเขามีความคล้ายๆกันนะคะ รูปแบบทรงก็แตกต่างกันนิดนึง แต่เป็นลักษณะแบบห่วงเหมือนกัน ตัวนี้เป็นห่วงที่ไม่มีซีซีห้อย ตัวนี้มีความซีซีห้อยลงมา ก็ให้ลุคที่แตกต่างนะคะ แต่ว่ามันก็ให้ ความรู้สึกที่แบบใส่แล้วสวยอ่ะ ใส่แล้วดูดี ใส่แล้วแบบดูแบบ ดูเลิศนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นคลิปแกะกล่องต่างหูของ Chanel นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะเพลิดเพลินสนุกสนานไปด้วยกัน ถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย